อากาศร้อนมากนะคะ ปกติไอ้พวกลิงเนี่ย จะอยู่ข้างบน แต่เนี่ย มันลงมาอยู่ข้างล่างกันเมื่อเช้านี้แม่อ้อมสงสารก็เลยทดลองเปิดพัดลมพอเปิดพัดลมปรากฏว่า ลงมาอยู่กองกันหมดเลยค่ะ น้องก็เลยเปิดพัดลมไอเย็นสลับตัวกันเอาตัวของพี่ฝนอะมาให้น้อง แล้วเอาตัวของแม่อ้อมในบ้านอะเอามาให้พี่ฝนแทน แต่ดูสิคะหลับปุ๋ยเลยค่ะเย็นสบายเพราะปกติมันจะร้อนมันร้อนมากเลยอะเห็นแล้วสงสารลูกเลยอะ แล้วนี่ไอ้ปื๊ดก็ไม่รู้ไปแอบนอนอยู่ตรงไหน แม่อ้อมก็ต้องคอยออกมาดูแล้วก็เติมน้ำนะคะเพราะว่าไม่เติมไม่ได้ต้องคอยมาเติมของพี่ฝนเนี่ยเต็ม steam เลยดูตัวค่ะแม่อ้อมเอาฮัตตารีตัวใหญ่ออกมาให้เลยนะ พัดหูปิวเลยค่ะยังจะนอนแฮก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 อยู่เนี่ย พัดหูปิวเลยนะ แล้วก็จะมีลมจากตรงนี้ด้วยนะคะเนี่ย ลมจะพัดเข้ามาแต่ถ้าถามว่าอากาศมันร้อนมากร้อนจริงๆ สงสารหมาหมาแมวแมวข้างนอกเนาะ ถ้าบางตัวได้หลบมีที่หลบนอนก็ดีอะถ้าไปนอนใต้ท้องรถนี่ร้อนสุดๆอะ ไม่มีที่จะนอนกันอะ เย็นตูดกันแล้วเนี่ยค่ะ ฟ้านอนในกระบะทรายแต่ก็ถูกพัดลมอยู่ สบายไหมล่ะไอ้ลุง สบายไหม ไอ้ลุงนี่จ่อพัดลมเลยเพราะไอ้ลุงจะขี้ร้อนกับคนอื่นเขา อากาศร้อนมากค่ะแม่อ้อมต้องมาอาศัยอยู่ในห้องน้องกระต่ายเอาเพราะว่าอยู่ข้างนอกก็ไม่ไหวเหมือนกัน นั่งเนี่ยบางทีทำอะไรข้างนอกอากาศร้อนมากแม่อ้อมเดินเข้าเดินออกนี่เหงื่อท่วมเลยแล้วขับรถไปส่งของมาสองเที่ยวก็ หน้าเริ่มจะดำแล้วล่ะค่ะ <laughs> เพราะแดดมันแรงมากก็ต้องใส่เสื้อขนาดคือต้องใส่เสื้อปกติแม่อ้อมจะไม่ค่อยใส่เสื้อแม่อ้อมก็ต้องใส่เสื้อนะเพราะว่ากลัวเหมือนกันแล้วก็ น้องต่ายเนี่ย คือร้อนไม่ได้นะคะถ้าร้อนคือฮีสโตรกตายเลยหลายหลายหลายคนละที่เจอเพราะว่า ลูกน้องแม่อ้อมเมื่อก่อนเขาเอากระต่ายไปบ้านเหมือนกันทางนี้กรี๊ดเลยอะค่ะเกือบตายอะก็ต้องเอาน้ำมาเช็ดหูเช็ดอะไรกันเลยอะ แม่อ้อมก็เลยทำห้องนี้เพราะพวกเขาเนี่ยแหละค่ะส่วนพี่ฝน ก็ แม่อ้อมก็สงสัยทำไมหมาถึงนอนแบบหอบ พ่อบอกว่าหมาเขาระบายความร้อนด้วยกัน คือลิ้นเขาเนี่ยลิ้นอะระบายความร้อนคือแลบลิ้นแหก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 เนี่ยอ๋อโอเคแม่อ้อมก็เลยเพิ่งจะเข้าใจเพราะว่าพ่อแม่อ้อมบอกแม่อ้อมมา ส่วนน้องแมวก็นั่นนะคะอย่างที่เห็นก็คือ รอบนี้ถึงจะเอาพัดลมปกติไม่เอาพัดลมหนีขึ้นข้างบนกันหมดแต่รอบนี้คือ เอาค่ะไม่เอาไม่ไหวค่ะเพราะร้อนจริงๆ เป็นสาวเป็นนางดูนอนดิคะ ไม่ไหวจะเคลียร์ สบายเกินไปไหมคะ <laughs> ดูท่านอนน้องฟ้าดิ เอาละเอาละพี่หมอกลงมาแล้ว เอา ก็แม่ก็บอกพี่หมอกแล้วไงว่าให้พี่หมอกอยู่ข้างล่างพี่หมอกไปนอนข้างบนทำไมล่ะลูกมันร้อน ใช่ไหม ฮะแม่บอกพี่หมอกแล้วไงให้พี่หมอกอยู่ข้างล่าง พี่หมอกไปข้างบนทำไมอะ ฮะ น้องอยู่ข้างล่างหมดอ่ะแล้วพี่เมฆอะ อ๋อนี่พี่เมฆเนาะ แม่ก็กลม พี่หมอกลงมานี่เหยียบน้องเลยนะลูกทำไมไม่ดูด้วยว่าน้องอยู่ไหน ฮะ ฮะพี่หมอก พี่หมอกลงมาพี่หมอกทำไมไม่ดูน้อง ดูไปดูมาพี่เมฆเหมือนเสือมากเลยนะคะ ดูดิเหมือนเนอะ พี่เมฆเหมือนเสือมากเลยอ่ะ